สวัสดีด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับ map All Star Tower Defense นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวทุกตัวในเกมนี้เลยนะครับ ที่มาพร้อมกับ patch ใหม่นะครับ อาจจะขาดไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ผมสุ่มได้ก็มีมาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู stat ของ ห้า ตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นจอมมันบูนะครับ damage เริ่มต้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ อันนี้เวล สี่สิบสี่ นะครับ โจมตี หก วิ ระยะ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ แต่ตัวนี้ชื่อว่า Lucky Green ในเกมนี้นะครับ เป็นตัวตีแอร์นะครับ แล้วก็โจมตี ห้า วิต่อหนึ่งครั้ง ระยะ สิบห้า damage เก้าสิบห้า นะครับ ต่อไปก็อุซบนะครับ อุซบก็เลเวลหนึ่งนะครับ ตีดินนะครับ โจมตี สามจุดหก วิ ระยะ ยี่สิบ damage สาม เอ้ย damage แปดสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ามาจากเรื่องอะไรนะครับ มาจากเรื่อง Black Clover นะครับ ชื่อยูโนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ชื่อบักกี้ในเรื่องวันพีซนะครับ โจมตีบนดินแล้วก็โจมตี สองจุดห้า วิ ระยะ สิบสอง damage ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ซากุระอยู่ในเรื่องนารุโตะนะครับ โจมตีกาวหรือพื้นนะครับ แล้วก็โจมตี สอง วิต่อหนึ่งครั้ง ระยะ สิบสาม damage ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของทั้ง ห้า ตัวนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่เกมนะครับ ตอนนี้เราตัดมาในเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะวางจอมันบูก่อนเลยนะครับ ผมจะวางประมาณตรงนี้นะครับ เฮ้ยผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ กี้ผมก็ลืมเอาบูมามานะครับ เดี๋ยวผมจะวางจอมันบูก่อนนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ใช้เงินอัพ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ บวกศูนย์ระยะ ลบศูนย์วิ บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสาม damage นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ แล้วก็รอพวก monster เดินมานะครับ ผมจะตัดตอนที่ skill ตอนที่มันเดินมาถึง เอ้ยเดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับ มันโจมตีหกวินะครับ เป็นการพุ่งเข้าไปต่อยนะครับ skill ก็อลังการอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูตอนช่วงหลังๆนะครับ ว่า skill มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะรออัพจอมันบูให้เต็มก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะอัพได้แล้วนะครับ ตอนนี้อัพได้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่เป็น เอ โอ อี นะครับ ยังมีแค่เพิ่ม damage มาเฉยๆนะครับ อัพขั้นที่สองก็ใช้เงิน ห้าร้อย นะครับ บวกเก้าระยะลบศูนย์วิบวก หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสี่ห้า damage นะครับ เดี๋ยวเราตอนเป็น เอ โอ อี กันนะครับ ตอนนี้อัพได้นะครับ ตอนนี้วงก็กว้างขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ ตั้งแต่ได้มายังไม่ได้ลองเลยนะครับว่า skill มันเป็น เอ โอ อี ตอนช่วงไหนนะครับ ตอนนี้น่าจะกันไม่ไหวแล้วนะครับ ผมจะวางไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัวตีบนครับ ผมจะวางอุซบก่อนนะครับ เดี๋ยวอุซบค่อยมารีวิวนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราดู skill ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบวกห้าระยะลบศูนย์วิบวกสี่สิบห้า damage ครับ ใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบในการอัพนะครับ เป็นการยิงไฟออกมานะครับ ผมจะอัพขั้นที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น เอ โอ อี แล้วนะครับ แต่ยังตีหกวิเหมือนเดิมนะครับ ผมจะปรับเป็นตีล้านครับ ขั้นที่สี่ใช้เงิน หนึ่งพัน บาท แล้วก็บวกศูนย์วิลบศูนย์ เอ้ย บวกศูนย์ระยะลบศูนย์จุดหนึ่งวิบวก หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเก้า damage นะครับ ตอนนี้ skill ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ จะอัพเป็นขั้นที่สี่แล้วนะครับ ตอนนี้ damage แปดร้อยยี่สิบเก้านะครับ ต่อไปใช้เงิน ห้าพัน อัพนะครับ ผมจะอัพบูมาให้ตันแล้วค่อยมาลองอัพ จอมันบูอีกทีนึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาอัพจอมันบูขั้นที่ห้ากันเลยนะครับ ผมจะอัพไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวง เอ โอ อี รอบวงกันนะครับ จะไม่เป็นทางเป็นเส้นเส้นทางกันนะครับ แล้วก็ skill คล้ายๆโบลี่นะครับ แต่จะไม่กว้างเท่าโบลี่นะครับ ผมจะอัพขั้นที่หกนะครับ ใช้เงิน สองพัน บวกศูนย์ระยะ ลบศูนย์วิ บวก สองร้อยเจ็ดสิบห้า เอ้ย สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสี่ damage นะครับ เป็นตัวตีตีได้ทั้งแอร์ตีได้ทั้งบนพื้นเลยนะครับ ก็เป็นความสามารถของมันนะครับ ผมจะอัพบูมากกันนะครับ ก็เป็นตัวที่คล้ายๆนางาโตะนะครับ แต่ damage อาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมอาจจะลองเอานางาโตะตัวนี้มาใช้คู่กันนะครับ แต่นางาโตะเวลตันมันน่าจะ ประมาณ damage เกือบสองพันนะ ประมาณพันเก้าเก้าสิบเอ็ดนะครับ เพราะว่าผมอัพนางาโตะจนตันเลยนะครับ แต่มันจะแต่ นางาโตะจะไม่ตีเป็นวงแบบ ไอ้จอมันบูนะครับ อัพ ตันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูตัวถัดไปกันเลยนะครับ มาดูตัวที่สองกันเลยนะครับ Lucky Green นะครับ ผมจะขายมันก่อนนะครับ ผมจะให้ตัวด้านหลังจัดการครับ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นที่หนึ่งนะครับ ใช้เงิน สี่ร้อย บวกศูนย์วิ ลบศูนย์วิ บวกแปดสิบห้า damage ครับ แล้วก็บวกเก้าวิ ลบศูนย์วิ บวกหนึ่งร้อยสิบ damage บวก Y bone ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ แล้วก็โจมตี เอ้ย แล้วก็อัปเกรดห้าร้อยนะครับ ตอนนี้วงกว้างขึ้นนะครับ ต่อไปก็ขั้นที่สามนะครับ บวกหนึ่งวิ ลบศูนย์วิ บวกหนึ่งร้อยสิบห้า damage ครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ บวกศูนย์วิ ลบศูนย์วิ บวกหนึ่งร้อยสามสิบ damage ครับ สักครู่นะครับ แล้วก็ ขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกศูนย์วิ ลบศูนย์วิ บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ damage บวกท่าใหม่ก็เป็นท่า spin นะครับ ตอนนี้วงกว้างขึ้นอีกนะครับ บวกศูนย์วิ ลบศูนย์วิ เอ้ย บวกศูนย์ระยะ ลบศูนย์จุดสามวิ บวกสองร้อยสามสิบ damage ครับ เมื่อกี้อาจจะพูดผิดไปเยอะหน่อยนะครับ ใช้เงินพันเก้าร้อยบาทครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่เก้าร้อยสิบห้าครับ เป็นตัวที่ damage เยอะนะครับ แต่วงมัน มันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นหน้าตาของตัวไอ้ลัคกี้กินในเรื่อง Black Clover นะครับ ไอ้โยนุโยรุเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูอุซบกันนะครับ อุซบนะครับ ใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ บวกห้าระยะ ลบศูนย์วิ บวกสี่สิบห้า damage นะครับ แล้วก็ต่อไปใช้เงินแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ บวกห้าระยะ ลบศูนย์จุดสามวิ บวกห้าสิบเอ็ด damage บวก Death Star นะครับ อัพไปเลยนะครับ วง เอ โอ อี เริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ขั้นที่สามใช้เงินเก้าร้อยยี่สิบ บวกห้าวิ ลบศูนย์วิ บวกห้าสิบเจ็ด damage นะครับ ตอนนี้ skill เท่มากเลยนะครับ แล้วก็อัปเกรดขั้นที่สี่ใช้เงินเก้าร้อยห้าสิบห้านะครับ บวกแปดวิ บวกศูนย์จุดหกวิ บวกหกสิบแปด damage บวก Sting Star นะครับ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ ขั้นที่ห้าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ขั้นที่หกใช้เงินหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บวกยี่สิบ บวกหนึ่งจุดสองวิ บวกแปดสิบสาม damage บวก Bamboo Star นะ ตอนนี้วงโคตรกว้างเลยนะครับ เป็นตัวที่วงกว้างและไกลมากๆเลยนะครับ แต่ damage มันจะน้อยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูบักกี้นะครับ ผมจะวางตรงนี้เหมือนเดิมครับ สี่บวกใช้เงินสี่ร้อยห้าสิบ บวกศูนย์ระยะลบศูนย์จุดสามวิ บวกเจ็ด damage ครับ เอ้ยผมอัพเกิน งั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นที่สามนะครับ บวกสิบสี่ระยะ บวกศูนย์จุดห้าวิ บวกสิบ damage บวกบักกี้บอลนะครับ เป็นการปล่อยไอ้นี่เป็นปืนใหญ่ของมันนะครับ แล้วก็ยิงออกไปนะครับ นี่นะครับ damage ห้าสิบนะครับ เป็นตัวสามดาวนะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ฆ่าใครไม่ได้นะครับ แล้วก็ขั้นที่หกไอ้ขั้นที่สี่นะครับ บวกสิบระยะ ลบศูนย์วิ บวกแปด damage ใช้เงินหกร้อยนะครับ เอาไปนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่วงก็กว้างขึ้นนะครับ แต่ damage น้อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูที่ซากุระต่อเลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ให้ทุกคนดูท่ามันก่อนนะครับ ไม่มั่นใจว่าทำอะไรนะครับ แต่ เดี๋ยวอัปเกรดขั้นที่หนึ่งนะครับ ใช้เงิน สองร้อยบวกสามระยะลบศูนย์วิบวกสิบ damage บวก double throw นะครับ ตอนนี้ยังไม่เป็น เอ โอ อี นะครับ แล้วก็ขั้นที่สอง สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ บวกหนึ่งระยะลบศูนย์วิบวกสิบ damage นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ต่อไป ขั้นที่สามนะครับ ใช้เงินสามร้อยห้าสิบ บวกหนึ่งระยะ บวกหนึ่งวิ บวกสิบ damage บวกพัน dash นะครับ เป็นการพุ่งแล้วก็ไปต่อยนะครับ แล้วก็ขั้นที่สี่นะครับ บวกศูนย์ เอ้ย บวกสี่ระยะ ลบศูนย์วิ บวกยี่สิบ damage นะครับ ตอนนี้ก็วงกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ ใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับ บวกเจ็ดระยะลบ เอ้ย บวกหนึ่งวิ บวกห้าสิบ damage บวกท่าใหม่ก็เป็นเก้าพันครับ ทำไมไม่เห็นท่ามัน บั๊กเหรอ อันนี้ท่ากลับมานะครับ เป็นงานทุบพื้นนะครับ แล้วก็มีหินออกไปนะครับ นี่ก็เป็น skill ของ ไอ้จอมันบุญครับ เป็นการปล่อยลำแสงสีชมพูชมพูออกไปนะครับ นี่ก็เป็นพลังของทั้งหมด ใน patch ใหม่นี้นะครับ แต่จะเหลือตัวหนึ่งที่ไม่ได้รีวิวนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่หน้าเกมกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ตัดมาที่หน้าเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่โค้ดให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาโค้ดก่อนนะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่จะต้องใส่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ต้องใส่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ โค้ดนี้นะครับ จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็โค้ดต่อไปก็เป็น โค้ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาสักครู่นะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ผมจะลองใส่โค้ดนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ขอจบ เอ้ย เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิป ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ